เอามันเอามันเอาน้องเอามัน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  ดูไม่เลยน้อง เฮ้ยเล่นบันไดเล่นบันไดเหมือนเดิมเล่นบันไดเหมือนเดิมเล่นบันไดเหมือนเดิมน้องมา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  ฟังพี่ฟังพี่แล้วพี่จะพาเองได้ของฟังพี่
SSR แตก มาแล้วครับวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของเรานะครับ ที่จะมาทำเซิร์ฟ NAMTHIP นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ ว่าเราจะยิงได้เยอะขนาดไหนหรือว่าจะยิงไม่ได้เลยนะครับไป มาเดี๋ยวเจอกูเลย แต่ละตัวแต่ละนายวันเนี้ย กูมาจัด
ไม่มีปืนเล่นเนี่ยกูได้ถั่วตัวไอ้ดา
แล้วกูมาพร้อมจัดวันเนี้ย แบบวอร์มอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ วัดสุดหมดอะ วัดเป็นแตกวัดเป็นแตกแน่นอน
ถ้าสมมติเราไม่ได้ยิงไอ้พวกเวียดนามก็ไม่ตายหรอก
ทำไปได้ใน Discord ตอบพี่หน่อยดิ
เหมือนเพื่อนเราจะพาไปทำอะไรไม่รู้ ตอนนี้
หรอ Discord ชื่อทำไปได้
ไปดิ SR สวย
ไปต่อไหมชิวๆไหม
ครับ
โจ
โหมันเยอะมาก มาดิอ๋อเพื่อนพามารวบไอเวียดนาม ที่ไม่ชอบรวบอะ
โอ้ยช่วยดิ
เอาตัวไหนเพื่อนสักตัวได้ไหม
เอ้าตีเอ้า
ขึ้นมานี่ดิ
โอ้ยกูจะแตกจริง
บ้านอยู่
สักตัวได้ไหมเพื่อน
เอ้าใครตายชั้นแรกอ่ะ
ก็กู ไอ้นั่นตายมึงเอาถ้ามึงได้มึงก็เอาของไปลงเข้าก่อนคนเดียวลงไปก่อนลงได้เปล่า
มีทางแรกของเลยพี่
ไปเนี่ยต้องหาก่อนครับ
เนี่ยเขาอยู่เนี่ย
มีทางแรกของ
แล้วหัว ตัวเลย
จะบอกนะโกโจแตกอีกแล้วอะ
อะไรจะยิงตายตัวนึงนะ
เพื่อนเราตาย
โอ้แต่เวียดนามมันรวบมันเก่งมากเมื่อกี้ที่วิ่งมากันบึมๆอ่ะแต่ละตัว
อันนี้ตัวกูตัวเดียวเนี่ย
ไหน
ไหนวะ
ไก่
เฮ้ยแต่รวบมันโหดจริง แต่มันจะไม่หนุกอะดิไอ้เหี้ยมันรวบกันอะ ไอ้เหี้ยมันวิ่งอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ เออมันวิ่งอย่างนี้ได้ด้วยนะผมลองดูนะเผื่ออาจจะไม่ตายนะครับ เนี่ยมันรวบกันอีกแล้วนะครับ มันรวบกันอีกแล้ว เพื่อนเรายังไม่พร้อมเลย <laughs>
ไปหน่อย
รถเหรอ
เกือบร่วงไอ้เหี้ย
พี่โจพี่ผมเตะได้ไหมพี่โจ
มาเล่นมา
เฮ้ยเพื่อนขึ้นไปแล้วไอสัตว์เพื่อนรุ่นใหญ่จัด
ไอ้โกโจขึ้นไปข้างบนดิเพื่อนจะได้รู้ว่าสวรรค์มีจริง ตาย
เอาโจไม่ดันโจ
แป๊บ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 
เราไปดาดฟ้าด้วยอ่ะ เราต้องพร้อมพร้อมลุยเสมอ
กระโต่ยเพื่อนวิ่งมาดิ ตัวไหน ฮะ
ไม่รู้อ่ะมันชอบขึ้นดาดฟ้ามันชอบเล่นน่าเกลียดกันอ่ะผมก็เล่นบ้าง
จะมา
ใช่ไหมล่ะ
กระโต่ยเหี้ยนั่นมันบอกแม่งไม่คมนี่แต่แม่งยิงกูทุกเม็ดเลย
อ๋อวิธีการขึ้นไอ้เหี้ยเพิ่งรู้
ไอ้อะไรวะที่มัน 1-1อะไรวะ
มาดิ เนี่ยเพื่อนเรารวบแล้วนะครับ
หวยเพชรกูหมดเลยเย็ดเป็ด
หอคอยหอคอยฝั่งนู้น
เอ้ยชั้นห้าตรงกูสามตัวมาช่วย
SR มาเล่นแม่ง
ไปเล่นเลยไปเล่นเลย
โจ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 ไปดิโจ
ไหนวะชั้นห้า
หลังกูเนี่ย
ไหนอยู่ไหนนี่ไงนี่ไงเราเพื่อน ดีแม่งดี
ไหนวะมันบวกกันตรงไหนวะ
สองตัวสองตัวเลย เดี๋ยวจะ เราไม่โดนสองตัวหนึ่งตัวเพื่อน นี่ห้องกู ของกูเพื่อน อยู่กูเพื่อนมันอยู่ชั้นหนึ่ง
สอง
ไอ้ที่ชั้นไหนบ้างเนี่ยกูงงไปหมดแล้วเนี่ย
ชั้นสองชั้นสองชั้นสอง
แต่ให้รู้มันมีข้างบนดาดฟ้าน่าจะมีตัวหนึ่งนะครับเราต้องอยู่กับเพื่อนไว้ห้ามอยู่คนเดียว แตก
เฮ้ยสวยเออาแต่
ตายหนึ่งได้
สวยสวยเพื่อน
คน
ได้ SR นะครับ
จริงใจ
เฮ้ยเพื่อนไม่โดนด้วยเฮ้ยเพื่อนดีจัดอะ
เอาปืนมา
ไปเราโดดก่อนนะครับ
เอาปืน ดังทิมตายไป
เราได้ SR ตอนวอร์มอะผม SR แตกไปทีหนึ่งนะ
ก็ไอ้
ปืนไปแล้วยังไม่เห็นเหรอ
ไม่เป็นไร เราต้องตามเพื่อนไป
เหี้ยนั่น ไหนกันเรา
ยิงครับ
สวยสวยเอ้ยตาดีกันจังวะไอสัตว์
เพื่อนกูพร้อมช่วยตลอดแต่กูไม่มีปืน 3S ว่ะ
ไปไปไป ไหนวะเอ้ยแต่มันรวบเก่งมากเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะมันจะมีคนรวบ
หานะพี่
อยู่ข้างบนหรือเปล่า
โอเคเช็คที่ยายมึงไปเช็คช่วยดิหลังเจ๊รั่วอะไรก็ได้ ไอ้ยิงมันอ่ะ
เอาโทษโทษไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยเพื่อน
ไหนอยู่ไหมอยู่ไหม
ว่ะเฮ้ยมันอยู่หอคอย เห็นเปล่ามึงดูหลังเต็นท์ด้วยดิ โอ้เซ็งเลย อะไรก็โตมึงรีสองเกนี่
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าผมว่ามีว่ะ
ลิกโต ฮะ รีสองเกนี่กูไหมกูอยากเล่นช่วยว่ะ กูอยากเล่นช่วยว่ะแต่กูไม่มีเซตไอ้เหี้ยกูไปแตก อย่ายิงกูดิเพื่อนอย่ายิงกูดิเพื่อนอย่ายิงกันเพื่อน รับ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 
ไม่มีว่ะมันไปไหนกันวะ
รับ กูอยาก
ผมว่ามันอยู่ข้างบนนั่นแหละ
รับเสียหิวไอ้เหี้ย คุยกูพูด3 รอบแล้ว มาเดี๋ยวกูสอนแนมให้เพื่อน
สอดแนม
กูไปสอนแนมให้
ไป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 
มาเดี๋ยวสอนแนมให้ไปไปไป
สอดแนมเออมีคนสอดแนมให้นะครับ สวยสวยสวย
มีไม่มีเว้ยไม่มีไม่มีเว้ยไม่มีไม่มีเว้ย
แล้วมันไปไหนกันน่ะไอ้เหี้ยมันแอบกันเก่งเกิน
ไปไปไปเดี๋ยวกูสอนแนมเอง เฮ้ยมันอยู่นี่ไว้เพื่อน
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นเหรอไปปะล่ะ
นี่เว้ยมันอยู่นี่มาร์คนี่มาร์คนี่ เนี่ยกู mark ไม่ได้นี่ไง mark ละ
กู mark ไม่ได้
อยู่นี่เพื่อนมันอยู่นี่เพื่อนกูเห็นแล้วหัวโผล่ๆนะมึง
อุ้ยแต่เพื่อนเราไปแล้วว่ะ
เจอกู
กูก็ไปดิรออะไรอ่ะ ถ้าผมว่าได้บวกซึ่งๆหน้ายังไงเราก็ไหววะ
มันอยู่นั่น
ถ้าไม่โดนรวบนะครับ
เห็นหัวโผล่
ไปไปไปเอาตามเพื่อนดีกว่านะ
ไอ้เพื่อนมันกระโดดเพื่อนมันไปแล้วมันไปแล้วมันกำลังขึ้นตึกเลยเพื่อน
ขึ้นตึกเล็กเหรอ
มากันแล้วเพื่อน
มันอยู่ชั้นล่างมันอยู่ชั้นล่าง
ชั้นล่างอยู่ไหนวะ
มันอยู่กับกูมันขึ้นตึกกูแล้วมันขึ้นตึกกูแล้วมันขึ้นตึกกูแล้วเพื่อน
ขึ้นตึกกูแล้วไปดิเพื่อน
ตึกกูแล้วเพื่อน
ไปตามฟังเสียงโกโจออกมาวะไม่น่าออกหรอกมั้ง
ไอ้โจมันโดดเลยเหรอ
หายไปไหนวะไอ้สัตว์
มันโดดแล้ว
โอ้โห แรงจัด
โจมึงเยอะจังไอ้เหี้ยเอ้าไอ้เหี้ยหายไปไหนวะ
ให้มันหายไปอีกแล้ว
ใครอยู่
วิ่งไล่จับปะนี่
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไปไหนวะไอ้เหี้ยกูสา
ไอ้เหี้ยเล่นวิ่งไล่จับ
ไอ้เหี้ยนี่มันกากไม่กล้าวัด
เย็ดอันนี้รุ่นใหญ่อยู่นะเนี่ย
นี่หัวคอย
ดูแป๊บดูให้
ไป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 
ดูแม่งหมด
กูไม่ได้บวกซึ่งๆอ่ะงานเนี้ย
อยู่หอคอยเนี่ยเสียงอยู่หอคอยเนี่ย
จ้า
ไหนวะหอคอยอ๋ออยู่นู่นเหรอ
อยู่นู่น
เย็ดเอารุ่นใหญ่อยู่นี่
แล้วผมดันมาแล้วครับ
โดดก็เอาต่อดิ อยู่ไหนวะ เอ้าหายไปอีกแล้ว ไอ้ชิบมันแอบมันเก่งมากไอ้สัตว์
มีหาแรกเจ็ดตัวเอ
นี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ย
มองไม่ชัดในเมื่อกี้ขอโทษทีมา เราจะได้บวกแล้ว
สี่บักเพื่อนสี่บักเพื่อน สี่บักตัวนึงเพื่อนสี่บักตัวนึงเอาดิเอาดิ เดี๋ยวสี่บักตัวเดียว
หายไปแล้ว
ช่วยเพื่อนมาแล้ว
เอาเพื่อนค้างไปนะครับ
ใจกันมันโดนมันโดน มันโดดด้วยมันโดดด้วยสามสามสาม
อยู่ไหนวะ
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนเอาดิเอาดิเอาดิ ยิงแล้วเจ็บเจ็บเจ็บ
อยู่ไหนแล้ววะ
ยิงตีไม่อยู่
อ๋อกูเจอแล้ว
ยิงเข้าไอ้โจเนี่ยไอ้โจเนี่ย
โอ้กูตก
ไอ้เพื่อนทำได้อย่ายิงกันดิว่าไอ้อยู่ไหนวะ
เฮ้ยแต่โอ้โหเราเยอะมาก
ยิงกูไว้สัตว์
ทำไมเราไม่เข้ากันเลยวะ
นี่มันรวมนี่มันรวมมันรวม
ไอ้เพื่อนไม่เข้าเลยสัตว์เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเย็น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 
อยู่เพื่อนกูยิงช่วยอยู่ผมระยะไกลอยู่
นับเลยนับเลยนับเลย
โดดเลยโดดเลยหนึ่งสองสามแม่งดิ
ไปไปไปกูไม่ไปก่อนแน่ๆอ่ะ แตกเอสอาร์แตก โอ้โหดูกันไว้จัด
เฮ้ยมันสามบักไม่สามบัก
สามบักสามบัก
อาริกาโตเลขสองเพื่อนอาริกาโต
ชั้นสามชั้นสาม
เลขสอง
ไปไหนแล้ววะ มันโดดแล้ว
ชั้นไหน
SR แตก
มันอยู่ในตึกมันอยู่ในตึก
ไหนวะในตึก แต่เราพวกเราเยอะมากไอ้เหี้ยไม่แพ้ก็ไม่แปลกเอ้ยไม่แพ้ก็ไม่แปลกอ่ะ คือยิงกับคนละเม็ดก็ตายแล้วนะครับ ครับสำหรับเซิร์ฟนี้
กติกรครับ
ไม่มันเยอะไม่มันเยอะ
เออแต่ที่เราเยอะแม่งตั้งเยอะจริง
ไม่เยอะมันไม่เยอะมันไม่เยอะสู้ได้ไม่ไหวไม่ไหวโจไม่ไหวขึ้นบันได
มาดิ เฮ้ยมัน1-1เองโกโจ
852ครับ
โอ้เขาปรับอะไรสักอย่างเลยแหละลืมละ แต่ที่เราไม่มีแต่ของนี่หว่า
ใช่ครับใช่
โอ้โหที่เรามีแต่ของไอ้เหี้ย แตก
เหลือ5 บาท
ไอ้นี่ข้างบนข้างบน
ได้ใจ
เหลือ5 บาทของพี่ได้บ้าง
ได้ใจ
ไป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  เฮ้ยเพื่อนรวบแล้วเพื่อนรวบแล้ว
เหลือ5 บาท
ไปเว้ย
5 บาทของพี่หนึ่งได้ปะ
ไปแล้วกูวิ่งละกูวิ่งละ
5 บาทขอมีดอันหนึ่ง
กูวิ่งละกูวิ่งละ
50หาของเว้ย
โอ้ไม่เยอะชิบหาย มันจะแตกหนึ่งอ้าวกูยิงสามไปแตกนี่หว่า
นี่ยืนอยู่นี่ตัวเขียวนี่
จะตายไหมเพื่อนระวังตายนะ โดดก่อนโดดก่อนเดี๋ยวชิบหายนะ โจ โจโดดโจ มันพูดเยอะกันยังวะ
50 บาท
มันก็ไม่เยอะนะไอ้หนุ่ม มันก็หกคนอ่ะ แต่แค่มีของทุกตัวนะครับมันเลยดูเยอะ
กัน
แต่ว่าโจมันเยอะไหมโจมึงว่ามันเยอะปะล่ะ
ผมจริงผมไม่เข้าเลยนี่หว่า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรวมกับพวกไอ้นัทแม่งเลย
มาเลย รวมได้หมด ถ้าใจถึง
เลขสามเลขสามเลขสาม
ไอ้ซอมบี้มึงเอา
เลข
มาเลยซอมบี้
060
เอาเวียดนามมาเล่น
852อะไรมันโดนฮะ
โดของเหรอ
รวม20 อ่ะมึงเตะมันออกไปดิ
เอาตรงกลางตรงกลางเอามาเพื่อน
ไอ้มึงเตะเอามึงเตะเลขสามออกดิดิ
อันนี้ไก่กุ๊กนี่หว่า โอ้โห ไอเด็กเหี้ย พูดแซ่บจังวะไอ้หนุ่ม
ใช่ครับใช่
ผมอยากปวดดีๆอ่ะไอ้เหี้ยมันจุกไปจุกมาตรงเนี้ยมันไม่หนุกอ่ะ มันปวดมืออ่ะ มาเลยรวมกับใครก็ได้ตอนนี้ขอให้ได้บวกนะครับ อะไรก็ได้อะที่ไม่โดนรวบ ทุกดอก ผมอยากบวกเท่าๆเหมือนคลิปที่2อะที่ผมมาเล่นอะโคตรมันอะ เพื่อนโดนเหรอ อ๋อเพื่อนจะรวบเพื่อนจะรวบเราต้องไปหาเพื่อน ไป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  เนี่ย คนเซิร์ฟนี้แม่งรวบมันเก่งมาก
ไอ้นี่มึงไม่ขึ้นตรงนี้วะ
เพิ่ไปทันปะวะ กูจะไปทันไหมกูจะไปทันไหม เราด้วยเพื่อนเราด้วย เอาไม่อยู่ตึกนู้นไอ้เพื่อนพากูมาผิด โอ้แต่เรามันดูเยอะมากเลยนะไอ้เหี้ยดำทั้งตี้เลยอะ ได้ต้องไปตามเพื่อนนะครับ ไอ้เหี้ยมันมี mark อย่างนี้ยังไงวะ กดตัวอะไรวะ โอ้ย เฮ้ยพร้อมกันนี้ว่าแตกกันดิ เนี่ยเพื่อนมาแล้วเพื่อนเข้าหลังแล้ว
โจกูยิงหนึ่งอ่ะ นี่ไงเพื่อนตายเลย
เนี่ยโคโจ มองไม่เห็นเลยเฮียแม่งบังหมดเลย โอ้โห มันต้องยิงเยอะขนาดไหนวะตัวโกโจอะ
โจโคตรเยอะเลยโจ พี่โกโจไม่มีร้อยเลยพี่
เป็นร้อยเหรอวะ โอ้แต่เมื่อกี้เกือบ ไอ้เหี้ยมันบังกันเยอะอะไก่เยอะนะครับ ไก่เยอะแม่งก็แบบ ยิงยากอะ
ไอเดบิวยังมีตี้อยู่เลยมึงหาตี้
เอาไงเพื่อนเราจะไปโผล่ไหมเนี่ย
ต้องบวกแล้วต้องมาแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยคลิปกูจะตันแล้วเนี่ย ฮะจะแตกหมายถึงกูหรือเปล่า กูยังไม่ทันได้นี่เลย ได้สะกิดเลย
โจสวนนี่
อ๋อเอ้ยมีเหมือนจะมีหลายพวกแล้วนะ
เอาโจโจไปไหน
ก็แจ่มดิ
โจโจยิง
เอาโจกูปิดให้แล้วไอ้เหี้ยไม่มีใครเข้ามาเลย
โอ้โหเหี้ยอะไรเนี่ย
จะได้แตกอ่ะ
เต็มไปหมดเลย
โจโจอยู่ไหนวะ ไอ้โจโจข้างในเต็มเลยมันยิงทำไมห้องเล็ก
เพื่อนนะเพื่อนเราอยู่ไหนวะอ๋อเพื่อนเราอยู่นี่ ปิดห้องไหม ใครบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ยงงไปหมดแล้วเนี่ยกูต้องยิงใครเนี่ยโอ้โห
เราต้องรวมกับพวกไอ้นัทไอ้เหี้ยพวกไอ้นัทมันชอบเล่นไม่รวมด้วย
ไม่ไหว
ครับ
ไอ้เกม
โจหลัง
มึงรอพวกไอ้เกมยิงกันก็ได้เรารอไปดูที่3ก็ได้
ดูดิมันเยอะขนาดไหน
มันน่าจะคนละพวกปะ
รับเออาร์พี่
รับ
วิ มันจะยิงไม่เข้า
โจโจเนี่ย
นี่เราตามคนนี้ดีกว่าคนนี้น่าจะน่าเชื่อถือ ขึ้นเลยเพื่อน
รับเพตารับเพตา
เพื่อนเรารวบ
ฟ้าไหน
ไปเราหนีกันครับ
มึงจะไปอยู่ไหนโจโจ
แตกเอดอาแตก มาดิ
แต
ก เป็นไง
คันนี้
กูอ่ะรุ่นใหญ่สัตว์เอดอาแตก เฮ้ยเออาแตก
โจโจอยู่ไหน
แตก เนี่ยปืนอ๋อปืนไอ้เหี้ยนี่นี่หว่า เหี้ยได้ SR เอ้ยไม่ได้ยิง SR แตกแต่ไม่ได้ผมเก็บไม่ทัน
รวมก็ไหวเว้ยถ้ารวมอ่ะไอ้ที่มันเยอะ
25ครับขาย SR แต่ละ25
หมดละมั้งเนี่ย
หาแรก SR ครบเซตครับมี SR 4เซตหาแรก SR เซตหนึ่งครับ
เนี่ยขึ้นมาแล้ว
ใครแรกป่ะครับ
ไม่เพื่อนก็อีกไม่เพื่อนก็อีกคนนึงอ่ะบัง
มี SR 4เซตแรก SR
ไปต่อไปต่อไปต่อกำลังมันเลย
มี SR 4เซตแรก SR เซตหนึ่งครับ เราไม่ไหวนะมีใครแรกว่าโหล
รวมก็มารวมก็มา
ไอ้หมีรวมไอ้หมี
แต่ว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ถ้าผมมันถ้ามีไฮไลท์นอกอีกอะก็เดี๋ยวผมใส่เข้าไปต้นคลิปนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็นั่นแหละตามนั้น โอเคก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอคลิปแรกต่อไปนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะวันนี้ก็ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
หมวกน้องเล็งตัวหมวกเล็งตัวหมวกเลยนี่มาดักบันไดดักบันไดน้อง มาอยู่ในห้องน้องมาอยู่ในห้องชั้นหน้ามาอยู่ในห้องชั้นหน้า มันมาแล้วเพื่อนน้อง เข้ามาเอามันเอามันเอาน้องเอามัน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  ดูไม่เลยน้อง เฮ้ยเล่นบันไดเล่นบันไดเหมือนเดิมเล่นบันไดเหมือนเดิมเล่นบันไดเหมือนเดิมน้องมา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  ฟังพี่ฟังพี่แล้วพี่จะพาเองได้ของฟังพี่
SSR แตก
น้องน้องมาอยู่ในห้องน้องน้องเราเล่นบันไดเราเล่นบันไดเราเล่นฉลาดเราเล่นฉลาด
SR แตกไอ้เหี้ยเพื่อนได้ปะวะ
อย่ามา